ลุ่มลงไปกับสีหอมเนาะ สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนกับบรรยากาศอากาศหนาวๆแบบนี้เนาะ ของ ตอน แลงวันอาทิตย์เนาะทุกคนมื้อนี้ก็เป็น เวลา สามโมงครึ่งแล้วเนาะทุกคนคล้ายๆแลงละ ตอนนี้บ่าวแมนไซอยู่ที่ เขตหาดดำเนาะ ถือว่ามื้อนี้บรรยากาศดีหลาย มื้อนี้บ่าวแมนไซก็สิไปเวียกทางนี้เนาะเลย สิถ่ายบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนเขตธาตุดำเนาะถือว่าถนนนี่บ่อนนี้เพิ่นลาดยางใหม่เนาะ ถือว่า สวยงามแล้วเนาะบ่อนนี้ ถือว่าสวยงามแล้วก็ เป็นถนนที่ว่าบ่มีฝุ่นแล้วเนาะบ่อนนี้ ถือว่า เหมาะกับการมานั่งชิลเนาะบ่อนนี้ งามเนาะ รอบๆนี่ก็สิมีร้านอาหารมีคาเฟ่ หลายๆอย่างทุกคนอยู่บ่อนนี้เนาะ เดี๋ยวทุกบ่าวแมนไซสิพาทุกคนขี่รถเลาะลงไป เส้นทาง สู่ในเมืองเนาะ นี่ทุกคนเราสิเห็นว่าบ่อนนี้เนาะเพิ่นลาดยางใหม่แล้วก็ตีเส้นเนาะสวยงามเนาะบ่อนนี้ ถือว่า ดีขึ้นหลายเนาะบ่อนนี้ถือว่าดีขึ้นหลาย นี่ก็สิเป็นเส้นลงเนาะสามารถเลี้ยวขวาได้อย่างเดียวกลับไปซื้อเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะถูกเป่า <laughs> เสียเงินเด้อทุกคน นี่ก็เป็นอยู่ในเขต ลุ่มลงไปกับสีหอมเนาะ ในโซนนี้ก็ส่วนใหญ่สิเป็นบ้านพักโรงแรมหลายเนาะถือว่าเป็นโซนท่องเที่ยวเป็นโซน บ้านพักโรงแรมต่างๆเนาะที่ นักท่องเที่ยวจะมักลงมา พักอยู่แถวนี้เนาะ นี่ก็สิเป็นโรงแรม เวียงจันทน์พลาซ่าเนาะ ลาวพลาซ่าทุกคน มื้อนี้ถือว่าบรรยากาศดีขนาดเนาะ อากาศเย็น หนาวเนาะมื้อนี้หนาว มื้อนี้บ่าวแมนไชก็มีเวียกไปที่ ทางสีไข่เนาะก็เลย จับกล้องขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศเนาะของวันอาทิตย์มื้อนี้ ว่าอากาศหนาวมื้อนี้ ประมาณสิบแปดองศาเนาะ ก็สิเงียบๆเนาะวันอาทิตย์ เพราะว่าออฟฟิศหรือว่า สำนักงานของการต่างๆเขาเจ้าก็ พักเนาะในมื้อนี้พัก เวียงจันทน์ก็สิเป็นบรรยากาศคล้ายๆกับ อุดรเนาะ <laughs> เฮาเบิ่งในโซนนี้จะเป็นบรรยากาศคล้ายๆกับอุดร ข้างหน้าของเรา ก็สิเป็นโรงแรม คลาวพลาซ่าเนาะ โรงแรมคลาวพลาซ่า ซึ่งว่าคลาวพลาซ่านี่บ่าวแม่นไส้เคยเห็น อยู่สีลมเนาะก็มีเนาะคลาวพลาซ่านี่เนาะ อยู่กรุงเทพอยู่สีลมเนาะ บ่าวแม่นไส้เห็น โรงแรม คลาวพลาซ่าเนาะถือว่าเพิ่นมาเปิดสาขาอยู่เวียงจันทน์นี่ก็ถือว่าใหญ่เนาะใหญ่ ถือว่าเป็นโรงแรมห้าดาวแล้วก็มี ทั้งคอนโดอพาร์ตเมนต์ต่างๆเนาะที่ว่าเพิ่นมาเปิด การจราจรก็ธรรมดาเนาะทุกคนสะดวกสบาย เพราะว่าเวียงจันทน์ก็ รถบ่ค่อยหลายเนาะ ตอนนี้ก็เป็นโรงแรม ห้าดาวคือกันเนาะ สี่ดาวเนาะโรงแรมนี่ นี่ก็สิเป็นถนนสุภานุวงศ์เนาะทุกคน ไปซื่อๆนี่ก็ไปสู่สถาน สนามบินวัดใต้เนาะออกไปสู่ ถนนเลขที่สิบสามเหนือเนาะ ก็สิ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน เนาะเป็นบรรยากาศวันอาทิตย์อยู่ที่เวียงจันทน์กับถนนเส้นทางที่บ่าวแมนไช เดินทางมาเวียกเนาะก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศของวันอาทิตย์ในมื้อนี้